โคพาม กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนในสินทรัพย์ CrypTOCURRENCY ในคลิปวิดีโอนี้เรากลับมาอยู่กับ NFT เกมที่ชื่อว่า CryptoCar นะครับ ซึ่งข้อมูลในวันนี้ที่เราจะเอามาพูดถึงกันจะเป็น พูดถึงฟังก์ชันใหม่อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับสำหรับบนเว็บไซต์ของเกม CryptoCar ถ้าใครถ้าใครเคยเล่นมาก่อนเนี่ยน่าจะพอจำได้ว่าในหน้า home ของเขานะครับตอนแรกจะเป็น โหมดที่เขาเรียกว่าเป็นโหมด bet หรือว่าเป็นคล้ายๆการพนันนะครับคือแทงสองฝั่งเนาะ ก็ถ้าฝั่งไหนมีเงินเข้าเนี่ยน้อยกว่าฝั่งนั้นก็จะได้รางวัลไปจำนวนเงินก็จะได้เกือบๆหนึ่งเท่าตัวนะครับจากเงินที่เรา bet ลงไปในฝั่งรถที่เราเลือกเนาะซึ่งตอนนี้เขาได้เปลี่ยนแล้วนะครับหน้าเว็บไซต์เขาตอนนี้เนี่ยตัวฟังก์ชันโหมดตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นอ่า Ccar Lottery แล้วนะครับในปัจจุบันเนี่ยก็คือว่านะครับสำหรับโหมดนี้เนี่ยเราสามารถมา buy ticket ได้นะครับโดยที่ราคาต่อหนึ่ง ticket เนี่ยจะอยู่ที่ยี่สิบ Ccar นะครับส่วนเรื่องของรางวัลเนี่ยเขาจะมีแบ่งนะครับเป็นที่หนึ่งนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินจาก pool ตรงนี้นะครับเงินของ pool ทั้งหมดก่อนที่เวลาจะหมดนะครับแล้วก็ที่สอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก pool ตรงนี้เหมือนกันเนาะแล้วก็ที่สาม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่สี่เนี่ยที่สี่จะได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก pool จากเงินรวมของ pool ตรงนี้เนาะซึ่งรางวัลของแต่ละอันดับเนี่ยจะ มีแจกจ่ายไม่เท่ากันนะครับก็คือที่หนึ่งที่ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีแค่หนึ่ง ticket เท่านั้นเองที่จะได้สิทธิ์ตรงนี้นะครับต่อหนึ่งวันนะครับแล้วก็ที่สองนะครับที่สองจะมีทั้งหมดสองรางวัลนะครับ ที่สามก็คือสามรางวัลแล้วก็ที่สี่เนี่ยจะมีทั้งหมดสิบห้ารางวัลนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกติกาของเขาสักนิดนึงเนาะคือในกติกาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราซื้อ ticket มานะครับเราจะได้ random สุ่มเนี่ยหก number ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนหวยเลยเหมือนลอตเตอรี่เลยนะครับ แล้วก็ผู้เล่นนะครับสามารถซื้อตั๋วกี่ใบก็ได้อันนี้ไม่มีจำกัดเลยนะครับแล้วก็ Ccar Lottery เนี่ยจะถูกล็อกนะครับ ด้วยเวลาโดยประมาณเนี่ยคือหนึ่งวันเต็มนะครับจากอ่าอีกวันหนึ่งไปถึงอีกวันหนึ่งวันต่อมาเนี่ยเราถึงจะ อ่า unlock ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ผลการประกาศรางวัลเนี่ยก็คือ ยู ที ซี บ่ายสองเนี่ยนะครับของทุกวัน แต่ซึ่งเนื่องด้วยเราอยู่เวลาของ time zone ของไทยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องบวกไปอีกเจ็ด ก็คือสิบสี่บวกไปอีกเจ็ด นะครับก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมก็ยี่สิบเอ็ดก็สามทุ่มนะครับอันนี้ก็คือเวลาประกาศรางวัลของ ของตัวลอตเตอรี่เนาะก็คือสามทุ่มนะครับสามทุ่มไทยแล้วก็เราสามารถไปเช็ครางวัลเนี่ยได้ที่ Account Information นะครับแล้วก็ดูตรงอ่า Lottery Result ตรงนี้เนาะ อืมเราสามารถไปเช็คได้ตรงนั้น ซึ่งตัวโครงสร้างของรางวัลเนี่ยเขาจะบอกไว้ว่านะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตั๋วที่จ่ายไปเนี่ย จะถูกนำมาจ่ายเป็นอ่าเป็น prize หรือว่ารางวัลสำหรับ ผู้ชนะลอตเตอรี่เนาะ แล้วก็ส่วนข้อมูลอื่นๆเนี่ยก็คือข้อมูลที่ผมได้พูดถึงก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองมาคิดราคาเป็นตัวเลขเงินบาทกันสักนิดหนึ่งเนาะ ซึ่งนะครับ รางวัลที่หนึ่งเนี่ยสำหรับ ลอตเตอรี่งวดนี้เนาะผมจะยกตัวอย่างลอตเตอรี่งวดนี้เลยแล้วกันนะครับ ตัว Lottery Pool เนี่ยจะมีจำนวน Ccar อยู่ทั้งหมดที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าๆ Ccar นะครับซึ่งยังไม่หมดเวลานะตอนนี้ยังเหลืออีกสิบเจ็ดชั่วโมงกว่าๆเนี่ยก็ pool ก็น่าจะขยายเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับแต่เราลองตัวเลขนี้มาคิดกันดูก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ จำนวนเหรียญ Ccar ที่อยู่ใน pool เนี่ยถ้าคิดเป็นเงินบาทแล้วอยู่ที่ประมาณสองล้านกว่าบาทเลยนะครับซึ่งเป็นจำนวนค่อนข้างเยอะเนาะ ถ้าอย่างที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ อ่ะคือเราลองมาคิดเล่นๆนะครับจากที่สี่ก่อนเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับงั้นขออนุญาตลบ ไปสองหน่วยแล้วกันนะครับก็คือได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย Ccar เนาะก็ตกเป็นเงินอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทสำหรับราคาวันนี้เนาะราคาวันที่ยี่สิบสี่เดือนธันวาคมสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเหรียญ Ccar ราคาได้ร่วงมาพอสมควรอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดบาทนะครับอันนี้คือคิดเงินจากราคานี้เนาะ อ่ะอันนี้ก็คือรางวัลสำหรับคนที่ได้ที่สี่ซึ่งเป็นรางวัลสำหรับอ่าสิบห้าคนนะครับสำหรับสิบห้าตั๋วที่มีโอกาสได้ตรงนี้เนาะตกเป็นเงินอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับซึ่งเงินลงทุนยี่สิบ
Wow.
Ccar เนี่ยเท่าไหร่วันนี้อันนี้คือเงินลงทุนก็คือสามร้อยสี่สิบบาทถามว่าคุ้มไหมก็แล้วแต่ดวงคนนะครับถ้าเรา คิดว่าเราดวงดีเนี่ยซื้อหวยแม่นถูกตลอดเลยตรงนี้ผมว่าก็มีโอกาสทำกำไรได้เหมือนกันเพราะว่าลงทุนก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับอ่ะโอเค อ่ะงั้นมาดูรางวัลต่อมาสำหรับที่สามที่สามเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับที่สาม ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็คูณห้าไป ก็ตกประมาณแสนหนึ่งหมื่นเนาะประมาณนี้สำหรับ รางวัลที่สามนะครับส่วนที่สอง สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะตกอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น กว่าบาทนะครับ อันนี้คือรางวัลที่สองคิดราคาวันนี้เลยนะ ส่วนที่หนึ่งเนี่ยไม่น้อยแน่นอนที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็คูณสามเข้าไปใช่ไหมครับประมาณนี้ ผมขออนุญาตคิดคร่าวๆนะครับประมาณนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกแสนหกหมื่น กว่าบาท
Wow.
คือค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับรางวัลที่หนึ่งด้วยการลงทุน เอ้ยผมผมไม่ขอเรียกเป็นการลงทุนดีกว่าตรงนี้ถือว่าเป็นการวัดดวงแล้วกันเนาะมันออกแนวเชิงเชิงพนันมากกว่านะครับก็ด้วยเงินเดิมพันเนี่ยที่ยี่สิบ Ccar นะครับมันก็จะเรียกเป็นการลงทุนก็ยังไงอยู่เนาะ อืมถือว่าตรงนี้เป็นเป็นเป็นแนวของการพนันแล้วกันเป็นเป็น เป็นการเสี่ยงโชคนะครับ ยี่สิบ Ccar มีโอกาสได้ที่หนึ่งเนี่ยก็หกแสนกว่าบาทไม่น้อยเลยคือค่อนข้างเยอะนะครับจากสามร้อยกว่าบาท แต่ก็ไม่ง่ายแน่นอนครับ ยิ่งตรงนี้มันเป็นเหมือนเชิงเสี่ยงโชคด้วยนะครับ เราก็ต้องอาศัยดวงนิดนึงเนาะ สำหรับ การเล่นในโหมดโหมดนี้นะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับโหมดของ Ccar Lottery ท่านเพื่อนคิดว่าคลิปวิดีโอแบบนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยผมกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆท่านใดไหนมีคำถามตรงไหน หรือว่ามีอะไรอยากเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ